ส่งเสียงกันได้เต็มที่เพราะว่าท่านนายกรัฐมนตรีครับพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา ฝากวิดีโอสำหรับการเปิดงาน Thailand Game Show ครั้งนี้มาแล้วตรงนี้เลย
สวัสดีลูกหลานเยาวชนไทยที่รักทุกคนนะครับ ปัจจุบันเกมคอมพิวเตอร์นั้นถือเป็นสิ่งหนึ่ง ที่มีอิทธิพลกับเยาวชน คงไม่ใช่แค่เยาวชนไทยนะครับ แต่เยาวชนทั่วทั้งโลก ผมอยากให้ข้อคิดกับเยาวชนทุกคนที่มาในวันนี้ ว่าหากเราชนะในเกมแล้วก็ต้องอย่าลืมชนะในชีวิตจริงด้วยนะครับ เยาวชนมีหน้าที่หลักก็คือการเรียนหนังสือเรียนรู้ในการดำรงชีวิตต่อไปนะครับพ่อแม่ของพวกเรานั้นทุ่มเททำงานหนัก เพื่อส่งเสียพวกเราให้รับการศึกษาให้มีความรู้ ดังนั้นทุกคนต้องตั้งใจเล่าเรียนให้คุ้มค่ากับการเสียสละของพ่อแม่ ผมอยากให้เยาวชนของชาติได้ใช้จินตนาการในทางสร้างสรรค์ ใช้เกมใช้เทคโนโลยีให้ถูกทาง รู้จักเวลาด้วยนะครับ แล้วก็มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตนเอง คิดอยู่เสมอว่าการเติบโต และการมีพัฒนาการที่สมวัยของทุกคนนั้น จะส่งผลต่ออนาคตของตัวเองและประเทศชาติ ผมขอให้ทุกคนมีความสุขสนุกกันเต็มที่นะครับ กับความฝันและจินตนาการ แล้วก็อย่าลืมว่าความฝันกับความเป็นจริงนั้นมันคนละเรื่องกันนะครับ ก็อยากให้เก็บเอาความสนุกตรงนี้นั้นไปเป็นแรงผลักดัน ให้เกิดความคิดสร้างสรรค์นำไปสู่นวัตกรรมใหม่ๆ ที่เป็นประโยชน์แก่ตนเองสังคม และการพัฒนาทางเศรษฐกิจดิจิตอลของชาติต่อไป สวัสดีครับ
ขอกราบขอบพระคุณนะครับพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะครับเป็นความภูมิใจสูงสุดของผู้จัดทุกๆคนนะครับที่งานนี้ไปถึงระดับผู้นำประเทศนะครับ